ฮานในภาคที่มีศักยภาพมากๆคือฮานของภาคอีสาน
ใช่
อืมใช่
ความแค้นต่อความแร้นแค้นความแค้นต่อความอดอยากยากจนมันบีบให้คนอีสานต้องเอาตัวรอด เขาต้องการจะเอาชนะโชคชะตาของเขา ขออนุญาตย้อนกลับไปช่วงแรกที่ที่ถามที่พี่แขกพูดพี่แขกพูดถูกมากเรื่องว่า Soft Power ไม่เกิดขึ้นถ้ามันไม่มี power ดังนั้นคนต้องมีพลังพี่โทนี่ก็เสริมว่ามันต้องมีการ
อืม
empower ผมขอให้ทุกท่านนึกถึงเกาหลีเกาหลีนี่เป็นเคสที่ที่เปรียบเทียบได้ง่ายที่สุดแล้ว เกาหลีเนี่ยโดนโดนโชคชะตาเฆี่ยนตีทางบริษัทมาตลอด ขออนุญาตแป๊บนึงนะฮะคือ ผมคาดว่าผมน่าจะได้พูดแค่รอบเดียวดังนั้นขออนุญาตร่ายยาวนะครับผม
คุยได้พูดได้เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวโยนกลับไปอีกโยนกลับไปอีกไม่
เอ้ยได้พูดหลายรอบแหมอย่าไปคิดอย่างนั้นแหมเรา
ได้พูดหลายรอบอย่าอย่าเพิ่งน้อยใ
ก็คือ
ไม่ได้กีดกันกัน
จ
ไม่แค่แค่จะบอกว่าเกาหลีเนี่ยมันมันผ่านประสบการณ์ประสบการณ์ที่เจ็บปวดมาหลายร้อยปีแล้วตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองอะไรแบบเนี้ย มันทำให้คนเกาหลีมีสิ่งที่เรียกว่าความเคียดแค้น ไอ้ความเคียดแค้นนั่นนะครับเขาเรียกว่าฮาน คนเกาหลีเรียกความแค้นนะว่าฮาน ไอ้ฮานเนี่ยมันคือความแค้นระดับที่ว่า จักรวาลทั้งจักรวาลไม่สามารถชดใช้ให้เขาได้
อื้อฮือ
ไอ้ความแค้นเนี่ยมันกลายเป็นความแค้นแห่งชาติ
อืม
แล้วเกาหลี
อืม
อืม
มีฮานต่อญี่ปุ่นมาก เลยเขามองว่าญี่ปุ่นน่ะคือเขาต้องชนะญี่ปุ่นให้ได้ดังนั้นเป้าหมายแรกของซัมซุงคือการเอาชนะโซนี่ไม่ใช่ Microsoft
อืม
ซัมซุงเลยถีบตัวเองขึ้นมาได้เป้าหมายของวงการดนตรีของญี่ปุ่นเอ่อเกาหลีก็คือสู้กับ J-pop ให้ได้ มันเลยกลายเป็น K-pop ในปัจจุบันเป้าหมายในการพัฒนาเศรษฐกิจของเกาหลีก็คือสู้ญี่ปุ่นให้ได้ก็เลยถีบตัวเองให้พัฒนาไปถึงตอนนี้ ดังนั้นฮานเนี่ยมาส่งผลต่อเศรษฐกิจเกาหลีมาก แล้วฮานก็ส่งผลต่อซีรีส์เหมือนกันเราเลยเห็นว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยจะต้องเป็นแนวดราม่าที่โชคชะตารังแกความรักมีอุปสรรคเฉียวไปเฉียวมาโอ้โชคชะตากลั่นแกล้งดูแล้วคุณดูต้องร้องไห้เนี่ยก็สะท้อนสิ่งที่เรียกว่าฮาน และยิ่งเกาหลีใต้เจอวิกฤต ไอ เอ็ม เอฟ ที่มาจากบ้านเราเนี่ย ทำให้ ทำให้มันกลายเป็นวันอัปยศแห่งชาติเข้าไปอีก มันยิ่งเป็นการเสริมสร้างฮานของเขาเข้าไปอีกมันทำให้เขาอับอายมาก เขาก็เลยคิดว่าเป้าหมายแรกที่เขาจะฟื้นเกาหลีใหม่ต้องทำยังไง พี่โทนี่พูดถูกมากครับ จะ empower คนได้ลำดับต่อไปคือต้องแบรนด์ branding ดังนั้นวันแรกที่คิมแดจุงเข้ามาเป็นประธานาธิบดีเขาโทรหาบริษัทประชาสัมพันธ์บริษัท พี อาร์ เพื่อที่จะวางแผนว่าจะ rebrand ประเทศได้ยังไง สิ่งที่เขา
อืม
rebrand คือเอาฮานนะฮะ หรือความแค้นแห่งชาติแปลงมาเป็นความทะเยอทะยานแห่งชาติ
อืม
ซึ่งอีความทะเยอทะยานแห่งชาตินั้นมันนำไปสู่การวางโครงสร้างต่างๆเช่นคอกก้าแบบที่คุณหมอพูด
อืม
อีคอกก้าก็จะไป empower คนที่เอ่อ creative ในเรื่องของคอนเทนต์มันทำให้เกิดโคฟิกที่จะ empower ในเรื่องของหนังเรื่องของซีรีส์ขึ้นมาพวกนี้มันกลายเป็นชุดนโยบายที่เรียกว่า Creative Korea แล้วมันก็กลายเป็น culture economy คนไทยหรือว่าใครหลายคนเวลาผมพูดเรื่องนี้เขาก็จะพูดเหมือนกันว่าอุ้ยเราแพ้แต่ประตูแรกแล้ว บ้านเราสบายอยู่ดีกินดีไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครในน้ำมีปลาในนามีข้าวเราไม่เป็นเดือดเป็นร้อนขนาดสงครามโลกเรายังพลิกกลับมาเป็น ผู้ไม่แพ้สงครามได้เนี่ย
แต่แต่กูมีฮานอยู่นะ
เราเราเรา
กูมีฮานอยู่ กูฮานประยุทธ์อยู่เนี่ย กูฮานมากเลย
เออ ซึ่งซึ่งเขาบอกเราไม่มีฮานเราไม่มีความเราไม่เจอความโหดร้ายเราไม่มีความแค้นแห่งชาติเราทำให้เราไม่มีความทะเยอทะยานแห่งชาติแต่ ผมไม่ไม่ไม่คิดอย่างนั้น ผมคิดว่าประเทศเรามีฮาน มีความแค้นแห่งชาติที่ใหญ่มาก แต่ปัญหาคือความแค้นแห่งชาติ
อืม
ไม่ใช่สิปัญหาคือฮานหรือความแค้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นความแค้นแห่งชาติ
อืม
มันเป็นความมันเป็นฮานสองชุดระหว่างแฮฮานของชนชั้นนำกับฮานของชนชั้นล่าง
อืม
ไอชนชั้นนำอ่ะมันมีฮานมีความแค้นต่อแหละแค้นต่อประชาธิปไตยแค้นต่อคณะราษฎรแค้นต่อนักการเมืองโอ้เกลียด ในขณะที่ฮานของชนชั้นล่างคือความแค้นต่อความแร้นแค้น แค้นต่อความยากจน แค้นต่อโชคชะตาซึ่งอันเนี้ย มันก็เหมือนกับฮานของเกาหลีเลย
อืม
แต่มันน่าเสียมันน่าเสียใจว่ามันไม่ได้ผนึกรวมกันเป็นฮานแห่งชาติ ไอฮานพวกนี้เนี่ย ชนชั้นนำมีฮานใช่ไหมฮะ ฮานของชนชั้นนำเนี่ยมันกลายเป็นพลังปลดปล่อยและเขาพยายามจะทำให้คลาย Soft Power แต่ชนชั้นนำดันไปจับกับเผด็จการมันเลยทำให้เป็นสิ่งที่พี่แขกพูดอ่ะมันเลยกลายเป็น propaganda
อืม
ในขณะที่ฮานของชนชั้นล่างหรือฮานของไพร่เนี่ย มันมีศักยภาพมากเหมือนกันแต่มันไม่มีใครสนใจ ดังนั้นที่พี่อุ๊งอิ๊งบอก วันที่ประชุมใหญ่พรรคที่บอกว่าหนึ่งครัวเรือนหนึ่ง Soft Power นั่นน่ะคือการ empower ฮานหรือ Soft Power ของไพร่ ที่ปลุกข้างล่างขึ้นมาแล้วมันต้องมีการ empower หลายระดับทั้งในระดับปัจเจกระดับครัวเรือนระดับตำบลระดับหมู่บ้านจนถึงระดับภาค ผมเคยคุยกับพี่ด้วง ฮาน ในภาคที่มีศักยภาพมากๆคือฮานของภาคอีสาน
ใช่
อืม ใช่
ความแค้นต่อความแร้นแค้นความแค้นต่อความอดอยากยากจนมันบีบให้คนอีสานต้องเอาตัวรอด เขาต้องการจะเอาชนะโชคชะตาของเขา เขาก็เลยจะต้อง เซาะแซะเลาะเลี้ยวจนจนทำยังไงให้เขาอยู่รอดแล้วมันกลายเป็นวิถีชีวิตของเขาวิถีชีวิตแบบนี้มันก็ไปเชฟวัฒนธรรมอีสานให้วัฒนวัฒนธรรมอีสานมันเลาะเลี้ยวได้ไม่ถูกแช่แข็งมันเลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า รถแห่ เราเรานึกจริงว่ารถแห่มันไม่มีสามารถเกิดในภาคกลางได้เพราะมันมีกระทรวงวัฒนธรรมครอบไว้ว่าลิเกต้องทำแบบนี้ นั่นแหละคือฮานของคนชนชั้นชนชั้นล่างมากๆเพราะเขา
อืม
พยายามจะออกนอกจากกระทรวงวัฒนธรรม
อืม
ไอ้ฮานแบบนี้ทำให้อีสานมันมีพลังมาก น้ำปลาร้าอย่างเงี้ย น้ำปลาร้านี่มีฮานมากเลยนะเพราะคนดูถูกดูหมิ่นว่าเหม็นสกปรกเป็นของเน่า ตอนนี้น้ำปลาร้ากลายเป็นอะไรที่แบบส่งออกไปต่างประเทศผมดู MasterChef
อืม
วันวันอาทิตย์นะถ้าจำไม่ผิด
อาใช่
วัตถุดิบหลักคือน้ำปลาร้า
อืม
แล้วเขาก็เอาวัตถุดิบน้ำปลาร้ามาทำเป็นของหวานกินกับขนมปังฝรั่งเศสซึ่งชื่ออะไรไม่รู้ผมก็ไม่เคยกินแต่มันโอ้โหมันขายไปต่างประเทศได้นี่คือฮานของน้ำปลาร้า
อืม
ทำไมลูกทุ่ง ถึงปัจจุบันที่เป็นลูกทุ่งกระแสนิยมกลายเป็นลูกทุ่งอีสาน เพราะอีสานเข้าได้กับทุกกระแสแนวเพลงเราเลยมีเพลงของสิงโตนำโชค I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บ่ก็คือเอาภาษาอีสานน่ะมาใส่กับแนวแบบ ฝรั่งมามันมันเข้าได้หมดนี่คือความเลี้ยวเลาะสอบแทะของชาวอีสาน คำถามคือ อีสานมีหานและปลดปล่อยได้อย่างไร ง่ายมากเพราะอีสานอยู่ไกลหูไกลตากระทรวงวัฒนธรรม
อืม <laughs>
ไม่ถูกกฎโดยกระทรวงวัฒนธรรมดังนั้นอีสานจึงไม่ถูกแช่แข็ง เหนือก็เหมือนกันไม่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 ค่อยได้ถูกเออใต้แต่ภาคกลางนี่ถูกแช่แข็งหนักหน่วงมาก แต่อีสานเนี่ย เขาไม่ถูกแช่แข็งเขาปลดปล่อยศักยภาพออกมาจนถึงระดับเนี้ยจนจนเรายอมรับแล้วทั่วโลกยอมรับ แต่อีสานก็จะอยู่ได้แค่จุดหนึ่งแหละครับถ้ารัฐไม่ empower ต่อในระดับภาค คำถามคือรัฐจะทำยังไง
อืม
รัฐจะมีนโยบายต่อไปยังไงอันนี้ผมขอเถียงพี่โทนี่นะผมเถียงจริงๆนะที่พี่โทนี่บอกว่าเอ่อ คุณประยุทธ์ไม่ได้โง่เนี่ยผมไม่เชื่อ ที่บอกว่าเขาฉลาดแต่เขาเอาคนโง่มาอยู่รอบตัวเนี่ยคนฉลาดเขาจะเอาคนฉลาดมาอยู่รอบตัวครับ อันนี้อันนี้อันนี้ผมเถียงพี่โทนี่นะดังนั้นเนี่ยอย่าไปคาดหวังครับว่า Soft Power จะเกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลชุดนี้เป็นไปไม่ได้ ไอ้ ห้า เอฟ เนี่ยถ้าที่ที่พี่เปิดเปิดให้ดูนะนั่นน่ะ เป็น Soft Power ของชนชั้นสูงหมดเลย
อืม
ไม่มีของไพร่เลยดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลต้องทำคือไป
อืม
empower ชนชั้นล่างไป empower ไพร่ไปปลุกฮานของไพร่ไปปลดปล่อยฮานของไพร่แล้วไป
อืม
เดี๋ยวก็เจอข้อหากบฏหรอก
ส่งเสริมฮานของไพร่
<laughs>